เมื่อกี้นี้ผมรีบไปซื้อ เมื่อกี้ผมแกะกล่องมาให้ดูนะก็มีคู่มือการใช้ใช่ไหมครับ แล้วก็อะไรต่างๆ ผมรีบไปซื้อ SD มาเพราะ SD ไม่มีในรุ่นที่ขายเนี่ยบางรุ่นมีบางรุ่นไม่มีแต่รุ่นที่ผมซื้อมาเนี่ยมันไม่มีนะครับพอไม่มีก็เลยไปซื้อ SD มา SD เนี่ยราคา SD 8 จิกเนี่ย เก็บข้อมูลได้เป็นวันๆเลย ถ้าเกิดว่าอยู่ในระบบ คือกล้องตัวนี้มันมีระบบเขาเรียกว่าเป็น เช็คการสั่นไหว ถ้าเกิดมีการสั่นไหวจริงๆ ถึงจะมีการบันทึกลงไปนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเก็บแบบจริงๆเนี่ย8 จิกเนี่ยได้ประมาณชั่วโมงครึ่ง 16 จิกก็ประมาณ 3 ชั่วโมงนะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจอดด้วยอะไรด้วยก็จะไม่ถึงนะครับ วิธีการใส่ก็ ผมเพิ่งครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ก็ลองแกะออกมาดูก่อนนะ อันนี้เป็นตัว USB นะครับ ก็คือสำหรับสายตัวนี้นะครับ ทีนี้ตัวนี้ก็คือ SD card นะครับ ก็ใช่ไหมน่าจะใช่ครับ SD ต้องใส่ทางไหน ใส่ทางนี้ไปครับ ก็เรียบร้อย ก็ปิดนะครับ ทีนี้การแกะ ผมก็ครั้งแรกนะครับ จะให้ดูว่ามันใช้ง่ายหรือเปล่านะครับ ก็เปิดขึ้นมา ตรงนี้เราติดข้างบน เราจะติดเนี่ยจะติดอยู่ข้างบนอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ เราก็กดปุ่มตรงนี้ ผมกดปุ่มตรงนี้เรียบร้อยแล้วครับ ก็ หลังจากนั้นนะครับ ก็กดเมนูนะครับ ขนาดของไฟล์ HD ตกลงเวลาบันทึกนี่ทำยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวถ้าผมคิดก่อนนะบันทึกน่าจะเป็นปุ่มนี้นะฮะ เดานะครับ จริงๆนะครับ ก็มีเครื่องหมายบันทึกขึ้นมาแล้วครับ ก็จบก็ปล่อยนะครับ ถ้าเกิดมันนิ่งๆนะครับ มันสมมติว่าเรามันนิ่งๆผมวางสมมติว่าวางนิ่งๆดูที่มันจะ หยุดป่ะ เขาบอกว่ารุ่นนี้มันจะมีแบบ ที่จะหยุดการบันทึกถ้าเกิดว่าไม่มี อะไรเคลื่อนไหวนะครับ ก็ยังไหวอยู่ก็ยังได้อยู่ ต้องลองของจริงครับ ก็ง่ายๆครับ ใส่ลงไปแล้วก็กดปุ่มนี้ก็คือบันทึกนะครับสมมติผมจะหยุดบันทึก กดปุ่มอีกปุ่มหนึ่งก็คือหยุดบันทึกนะครับ ทีนี้เราก็ไปติดตั้งในรถก็คือเอาไปเสียบรถเลยเวลาที่มีเหตุการณ์ไม่คาด คิดเกิดขึ้นเราก็จะได้ มีอะไรยืนยันว่าเราเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับหรือว่าใครมาขับรถเราเฉี่ยวชนเราเราก็มีพยานหลักฐาน600กว่าบาทถือว่าคุ้มมากนะครับก็แนะนำเลยครับกล้องติดรถยนต์นะฮะเดี๋ยวคลิกไปที่ด้านล่างนะครับแล้วก็ไปซื้อได้เลยนะครับส่งถึงบ้านนะครับอยู่ที่ไหนก็ส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับ ก็ปิดครับ โอเคครับ ไปติด